เราชนะทำมันโต ฉันดูว่าใครว่าเธอเธอเธอว่าไป ดูไม่เจ็บ เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เราชนะทำมันโต ตกลงรัก ไม่อยากมา ที่บอกชวนกันไปตรงไหนตรงไหน เยอะๆพี่จ๋าถ้าจะเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ พี่จ๋า มันโต ฉันหัวใครว่าเธอเธอเธอ ว่าไป ดูเจ็บ เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม ก็เพราะว่าฉันนั้นทำมันโต ตกลงรัก ดูเจ็บ เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมก็เพราะว่า ฉันหัวใจกว่า ดูเจ็บ เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมก็เพราะว่าฉันนั้นทำมันโต ตกลงรัก รอได้นะ Oh baby I ฉันไม่เห็น ฉันไม่ได้เจอ ฉันไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอ รักไม่ใช่ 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 รักรักแท้แท้แท้ I don't know แต่ฉันโต ใจฉันสุขใจ ที่มีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคน ฉันต้องใจเพื่อนเรา รักคือดวง รักคือตะวัน รักคือ น้องแดงได้ที่มา แต่รักเธอ คือฝันไป ทำลงเมื่อไร ฉันได้ฝัน ลา ลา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  รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือตะวัน ร้อนแรงไหมทำไม ถ้ารักฉัน แค่ฝันไป ต้องรู้เมื่อไร ฉันได้ฝัน รักที่ใช่อยู่กับเมื่อเราใจ ใช่แล้วแต่ อาทิตย์ตก รักไม่ใช่ภูผาที่จะจอง ยังใช้มอง รักกันทำไม เมื่อไปเจอคนที่ลืมสัญญา บอกว่าเคยรักเราจริงใจ เธอทำไมฉันต้องผิดหวังบอกให้แค่ทำใจทำให้ใจเธอ แต่ต้องเจอเธอกันอยู่ทุกวันนะ ทั้งทั้งที่ยังไม่ยอมทักทายมองไปที่แสงสลายเธอยิ้มสบายแต่คงไม่เข้าใจ หัวใจ มันคง แล้วไป ที่ชื่นชม ทิ้งไปหัวพวง คนอื่นคงไม่ชอบละสิ ชื่อฉันยังเอาไปใครที่นี้ยังห่วงใยและเธอแน่จริง โปรดทิ้งความคิดที่เคยใจ ทำยังไม่ชอบไม่ชอบทำไมชอบเธอจะเจอ ช่วงนี้เราย้อนเวลาต่อไปนิดนึงนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความสุขมากๆนะครับ เมื่อหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วไป ไม่ซื่อตรง คิดไปห่วงห่วงคนอื่นคงจะไม่ชอบสักที อยู่ตอนนี้ยังไม่เชื่อใครนี่นะคุณยายก็รักใครแน่จริง โปรดทิ้งความคิดถึงในใจ ความมีไม่ชอบใครชอบทำไมชอบใจอย่างฉัน ใจฉันนะคงไม่เชื่อใครคืนนี้นะห่วงใยเพื่อเธอแน่จริงโปรดทิ้งความคิดถึงในใจความมีไม่ชอบใครชอบทำไมชอบใจอย่างฉัน ตั้งแต่เป็นสาวเป็นสาว หาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี ผู้ใหญ่ เล่าเล่าพาไปเที่ยวดูหนัง
อะไร
พาไปนั่งดู ไปเที่ยวกลางคืนเราลำชวนก็ให้เสียดูดูไม่ต้องเราคงไม่เนี่ย
โอ้
ผู้ชายอื่น เฮียนี่ ทำไม
อ๋อลูกขา
เฮียนี่ ลูกขาเฮียนี่
อ๋อ เอ้ย ต้องซูมได้ไหมเนี่ย
ด้านหลังน้องไม่เห็นหรอก
อ๋อ
แม่ เสียว
เสียเสีย
เออ จูหน่อยจูหน่อยแม่ เสียดายจังอะ
เออ
ไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้อ
เออ
เสียดายตังค์อะ อย่าไปเห็นแก่ตัวที่บอกตัวจะอนุมัติทันที ผู้ชายไม่น่าค่าที่จะเสีย เพียงมาออกมา ทำตอบมา เพียงอยู่ฟังว่าคิดอยู่ว่าว่า ขาดถูกลวนลามขาดถูกลวนลามขาดถูกลวนลาม
เออเออจะที่เหลือเกิน
ขาดถูกลวนลามจะรีบอาทันที ทุกใจตื่นมาเสียพี่แม่ พี่ พี่จ๋า
โอ้ยอะไรคะ
พี่
เป็นอะไรน้อง
ถ้าเปิดเราไม่ใส่หนูก่อนนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยเปิดอะไรเอาดีๆน้องอยู่เยอะ
เปิดใจไง
อ๋อ
หมายถึงว่าพี่จะแนะนำวิธีการที่จะเข้าถึงคนให้ง่ายๆ
อ๋อ
คือถ้าเราเปิดใจแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาใจใส่กลับมาให้เราไม่ต้องไปคบกับมัน
อืม
พี่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว แกเอาใจเข้าไปกี่คนละ
โอ้
โอ้
โอ้โห นี่ขอโทษนะต้องเอามิติออกมานับด้วยเลยอะ
โอ้ยพี่จ๋า
โอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
พี่หนูคันจังเลยอะพี่
โอ้ยคันเลยเหรอ
คันมากโอ้ย
โอ้โอ้ยคันจะดีเหรอ
เด็กๆสิค่ะ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงไม่ชัดผมไม่เล่นดนตรีให้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
แกร้องเพลงไม่ชัดอ่ะโอ้น้องๆฟังเยอะเลย
ไม่ ประธานโทษฉันเป็นลูกครึ่ง
โอ้ ครึ่งไหนจ้า
ครึ่ง
ครึ่งหน้าครึ่งหลัง
ไอ้อย่ายุ่งนะ เด็กอยู่เยอะจะพูดได้เหรอ
เออเอาร้องร้องดีๆแต่เมื่อกี้ไม่เอานะ
เมื่อกี้ไม่เอานะ
เมื่อกี้ร้องไง
คัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เห็นไหมคนเขาไม่ชอบกันเขาโห่เนี่ย
ไม่ใช่พี่ถามนิดเดียวเองเมื่อกี้ได้ยินว่าพี่ร้องว่าอะไรเหรอ เออ คันหิว
ไม่ใช่ รูปปากไม่ได้อย่างเงี้ย
อ้าวลูกอ๋อนี่น้องๆพี่คีย์บอร์ดของพี่เนี่ยเขาเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยใครชอบร้องเพลงบ้างยกมือขึ้นหน่อยแล้ว
เออ
วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องมันต้องเกี่ยวกับรูปปากด้วยครับ
เออเนี่ยนี่มีไมค์กันหนึ่ง
เดี๋ยว อีลินกลับไปที่เลย
เออเอ๋ตำรวจจับเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋อชอบกินส้มตำ
อ่
เออ
ทำไม
กำลังดี
โอ้
ทำ
ทำอุ้ย
เอาให้เล่นเหรอ
อุ้ย
ไม่พี่จะให้ดูว่ามันลงอักขระด้วย
เออเขียนว่า
อ๋อ
ปองศักดิ์ของตายตาย
โอ้ เออ
ท่านโทษเขาใช้ยังไงอ่ะ
โอ้
เอาไว้ทุบเอาไว้ทุบ
เอาไว้ทุบ
เออ
ทุบยังไงทุบท้องเนี่ยเหรอ
โอ้ เออท้องน้อย
ท้องน้อยไงทุบนี้ไงเอาไว้กดท้อง
เออ อ่าฝึก
ฝึกไง
ฝึกกล้ามท้องถ้าเมื่อยหลังก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ เมื่อไหร่ ทานโทษขอขอประทานโทษท่านผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาจะมาดูโชว์ต้องมีชอชิงนำหน้า
อ๋อ
แปลว่า
เชียวชาติเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉียวชาติไหมล่ะหมายถึงว่าเฉพาะ
เออ
อ๋อ
เออไม่ชอบใช่ไหม
เพราะ
อ๋อ คันหู การออกเสียงสระอูที่ถูกต้องต้องทำปากกลมๆ
เออ
ปรึกษาอาจารย์ปรึกษาอาจารย์
เด็กๆเด็กๆหลับตานะ
เออ
หลับตา
เอาไป
เอามือปิดตาให้เด็กๆเด็กๆหลับตา ส่วนท่านผู้ปกครองดูให้ดี
เออ เขาจะสอนลูก
เด็กๆหลับตา วัยรุ่นอะไรพี่ดูเกี๊ยวหน่อยดิวัยรุ่นอยู่
อะไรนะอะไรเกี้ยวเกี้ยวอะไรนะเกี้ยว
ไม่บอกว่าไปเรียกแม่มาให้แม่ไปซื้อเกี๊ยวให้พี่กินหน่อยดู
มึงนี่ก็ลื่นไปเรื่อยเลย
ไหลมากเลยอ่ะ
อ้าวธรรมดา
เอ้ยโอ้โห
อ่ะปรึกษาอาจารย์ปรึกษา
หลับตา ปรึกษาอาจารย์นะ
อ่า
สระอูเรื่องปากกลมๆ
ผมยังไง โอ้ ทำไมมันต้องบีบมือด้วยอ่ะ
อ้าว ปกติแล้วเวลาร้องเราต้องใช้ลูกคอถูกไหม
เออ
อ่ะ
เออ
เออ
อันนี้มันก็ทำได้แต่ว่าฉันร้องมาสิบสี่สิบห้าเพลงแล้วไหมล่ะ
เออแล้วไงเหนื่อย
มันก็เหนื่อยมะ
เหนื่อยอ๋อมีแท็กติกเหรอ
เออ แท็กติกไง
ยังไงยังไงเอาใหม่
คันหู
โอ้
มีหมุนด้วย
เออ
อืม
เพื่อให้เสียงมันออก
เสียวเสียว
เพื่อให้เสียงมันออกแบบดีๆเออ
เออ
โอ้โหดูไม้นะมั้ย
คันหูทุกทีคนลุกคนฉัน ไม่รู้เป็นอะไร เอาไฟมาปั่นก็ไม่หาย อยู่ข้างในมันทุกที
อีกทีอีกที
จะลองให้ที่อยากสักห้าหกที หูนี่
เออเดี๋ยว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  เออเออ อ
จะไปวนทำไมตรงนั้น
เออตรงนั้น
อุ้ย
เออ
หูอยู่นี้
เออชี้ว่าถูกไงนะ
เออหูอยู่นี้
ร้องไม่ดีเต้น ร้องไม่ดีเต้นก็ไม่ได้โอ้ท่าเต้นไม่เวิร์กเลย
อ้าวไม่ก็ฉันดูจาก YouTube มา
ยังไงเขาเต้นไง
โอ้นี่
โอ้อ๋อ เออเขาดูอยู่
ไม่
เรียนแบบนะเนี่ย
ประเด็นคือพี่เป็นเยาวชนพี่ก็ดู YouTube ไง
อ๋อ
เราเป็นเยาวชนเราก็เห็นอะไรเราก็ทำตามไง
อ๋อ
อย่างที่พี่ทำเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอย่าไปทำนะจ๊ะ
เป็นตัวอย่างที่เลว
ทำแบบพี่เดี๋ยวซวย
มึงไม่ต้องเสริมนะอ้าวไม่ใช่เหรอโถ่
เอา
ถ้าตัวอย่างที่จะเป็น ผู้นำ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่
อ่ะ
หูน้ำด้วยเหรอ
อ้าว
อ้าว
ยืนขึ้นแป๊บเดียวลูก
โอ้
หันหน้าไปให้ผู้ปกครองดู
เออ
หูหนำอยู่ไหน
ไม่ใช่ นี่เออ
ผู้นำคงหายคัน พี่จ๋า อยากไปคุยก็ชวนที่ของชวนจะคนทางดี ผู้ชาย เพียงมาอสอ ทำตลอดมา มาทาคิดถึงว่าว่า โอ้ลาจะขึ้นครม โอ้เอาสิ ทุกใจถึงมาเดี๋ยวนี้
ยังเสียวไม่เลิกอีกเหรอ
อ่าทำขนาดนี้กูยังเกี่ยวไม่เลิกไหมล่ะ
เออ
เสียเสียเสีย
เสียวค้างเหรอ
พี่จ๋า
จ๋า
มันแน่นนะพี่
เรียกพี่แกเป็นไรช่วงนี้
มันแน่นนะพี่
คัดเหรอจ๊ะ
มันคัดออกพี่
คัดอกเลยเหรออุ้ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
น้องๆโอ้โหน้องเยอะเลยจะเต้นดีเหรอ
ก็ลองดูแล้วกันนะ
ก็ลองดูดูดีๆนะครับเพลงนี้นะครับ